สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้จะพาไปกินตำซั่วเด้อ ก่อนอื่นก็ตำบักพริกจ้า ยั่วๆ ลงไป ใส่ตำเขือเทศลงไปเลยจ้า เขือเทศนำ บักเขือเครือนำจ้า ใส่ลงไปเลย มักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้า ตามด้วยบักนาวจ้า บีบบักนาวลงไป สองเปียงสามเปียงก็ว่ากันไปจ้า แล้วแต่ความมักเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลบักพร้าวเด้อจ้า อันนี้ เสร็จแล้วก็ผงนัวจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ ทีเด็ดของเราก็คือปลาร้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง ตามด้วยเส้นมะละกอถิ่มลงไปจ้ะ ยั่วๆ เลย ยั่วใส่กันเลยจ้า ให้มันเข้ากันเลย เป็นใดพี่น้อง น่ากินบ่นี่ ตามด้วยข้าวปุ้นจ้า ตำซั่วของเรา ตำซั่วของเราขาดบ่ได้ก็คือข้าวปุ้นเด้อจ้า แล้วแล้ว พร้อมรับประทานจ้า